มาแล้วครับผมสำหรับคำถามยอดฮิตครับผมกับเกม Seven Knights นะฮะ Rebirth ว่าพี่ฮะเงินหรือโกเนี่ยหายังไงหาให้ได้เยอะๆแบบนี้หายังไง คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีทั้งวิธีที่แบบแนะนำแล้วก็วิธีที่ไม่แนะนำแต่ถ้าร้อนตังก็ทำได้นะครับ นั่นก็คือวิธีการฟาร์ม ลูกกิกกี้นั่นแหละทุกคนก็เป็นวิธีที่เราจะต้องใช้การหากันนะครับผมแต่ว่าคลิปเนี้ยจะมาลง detail เรื่องคำเตือนด้วยว่าจะใช้เงินยังไงนู่นนั่นนี่ยังไงนะครับแล้วก็หายังไงด้วยนะฮะวิธีหาแรกนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือการต่อสู้ครับทุกคนการต่อสู้ซ้ำนะฮะยิ่งเราอยู่ด่านสูงสักเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น EP ที่ได้หรือวัตถุดิบที่ได้มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้ตัวของ ID ของเราเนี่ยมีเงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะมาลองดูครับว่าถ้าเราฟาร์มจบด่านหนึ่งเนี่ยมันจะได้โกเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่พอกับการตีบวกอยู่ดีนะครับทุกคนมันต้องฟาร์มเยอะจริงๆอ่ะถึงจะพอนะแล้วก็อย่าไปตีบวกมั่วซั่วนะฮะ
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
นี่ครับมาดูกันนะครับโกเราได้อยู่ที่ 3,850 ครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นโกที่ไม่ได้แย่เลยนะครับบวกกับตัวของเราขายของไปด้วยเนี่ยของเนี่ยมันก็ขายได้ไม่เยอะหรอกครับทุกคนแต่ว่ามันก็ได้แบบตังค์ด้วยนะครับนี่คือวิธีที่ basic มากที่สุดนะครับในการหาเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้วัตถุดิบพวกนี้นะครับมันก็ขายได้ไม่กี่ตังค์อ่ะถ้าพูดง่ายๆถ้ากดขายไป สมมติกดขายอย่างเงี้ย เลือกอันนี้เลือกอันนี้เห็นไหมขายมันได้ไม่เยอะครับเนี่ย ต่อชิ้นหนึ่งก็ได้ประมาณ 1,600 เงี้ยรวมจบด่านเมื่อกี้ 1,600 บวกจบด่านก็จะแถวประมาณ 5K ต่อ 1 รอบนะครับในการฟาร์มนะครับถ้าเราฟาร์ม 10 รอบก็ได้ 50K ฟาร์ม 100 รอบก็ได้ 500K ฟาร์ม 1,000 รอบก็ได้ 5M นั่นเองครับมันก็ไม่ยากนะครับอันนี้วิธีการหาเงินแบบ basic เลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์มตัวของแบบ ฟาร์มซ้ำนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มที่สุดนะเพราะว่าได้ทั้งตังค์ด้วยได้ทั้งตัว EP ด้วยได้ทั้งตัวกีกี้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่คุ้มมากๆแล้วนั่นเองนะครับก็อันนี้วิธีแรกนะครับเชียร์นะครับวิธีที่2ครับผมสำหรับในเรื่องของการฟาร์มและได้ตังค์นะครับผมแต่ว่าเป็นวิธีที่ทำให้ดีของเราเติบโตไปด้วยนะครับก็คือการฟาร์ม raid นั่นเองครับทุกคน คือการฟาร์ม raid เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น raid วัวก็ได้นะครับเป็นตัวของมังกรนะครับตัวของปีศาจวัวนะครับหรือเป็นตัวของนักล่าเหล็กไหลได้หมดเลยนะครับทีเนี้ยไอตัวของการฟาร์มอันเนี้ยมันได้ตัวของโกเนี่ยไม่ได้เยอะหรอกทุกคนได้โกน้อยแต่ที่มันได้โกเนี่ยเยอะขึ้นมาก็คือในเรื่องของตัวของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ยถ้าเป็น4ดาวกับ4ดาวมันไม่ได้เยอะครับแต่ว่าถ้าเป็น5ดาวเนี่ยสำหรับใครที่ฟาร์มแบบชั้น7ขึ้นไปได้เนี่ยมันจะได้ตัวของแบบอุปกรณ์มานะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์แบบพวก5ดาวซะเยอะนะครับผมซึ่งไอ้5ดาวเนี่ยถ้าเราขายนะครับกดขายไป แล้วกดขายให้ดูนะครับผมกดขายไปเนี่ยมันจะได้ครั้งละ 3,000 การฟาร์ม1รอบเนี่ยได้ตัวอุปกรณ์มาใช่ไหมแล้วก็ได้เงินจบดันเนี่ยจะได้ประมาณ 4K ประมาณนี้นะครับพอได้ 4K มาเสร็จปั๊บเราก็ขายไปเรื่อยๆมันก็จะได้แบบทั้งอุปกรณ์ด้วยนะครับผมที่เอามาพัฒนาตัวละครนะครับและได้ตังค์ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มไปควบคู่กันไปนะครับผมอันนี้ผมขายไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ผมขายหมดนะครับนี่ ขายครับก็สมมติผมขายไปแล้วแล้วกันนะขายปุ๊บ ถ้าติดต่างว่าผมขายทั้งหมดเนี่ยก็ได้แบบเป็น M อยู่นะแต่ผมไม่ขายทุกคน มันขายได้ไงก่อนหาอย่างยากนะผมเราค่อยๆขายค่อยๆคัดไปนะครับอันนี้เป็นวิธีที่2ครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์ม raid ครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับผมต่อไปครับผมอย่างที่3ครับก็คือ dungeon พัฒนาครับแต่ dungeon พัฒนาในมุมมองของผมนั้นผมแอบไม่เชียร์สักเท่าไหร่นะครับทุกคน dungeon พัฒนาครับมันจะมี dungeon ชื่อว่า dungeon ทองนะครับหรือ dungeon เงินที่เราใช้กันนี่แหละนะครับแต่ว่าไอตัวของ dungeon นี้ครับมันต้องใช้ในเรื่องของเพชรในการซื้อหรือมันจะมีระยะเวลาในการรีของมันซึ่งระยะเวลาในการรีเนี่ยค่อนข้างนานแล้วก็ค่อนข้างช้ามากๆนะครับแต่ว่า dungeon เนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น dungeon ที่มันก็ลงดีอะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่ร้อนตังก็ลงได้นะครับผมในแต่ละชั้นนะครับมันก็จะได้ในเรื่องของทองที่แตกต่างกันออกไปอย่างชั้นที่2เนี่ยถ้าเพื่อนๆลงครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆได้150,000เลยนะครับถือว่าเยอะนะฮะชั้นที่3เนี่ยเพื่อนๆจะได้ตั๋วนะครับแล้วก็ได้ทอง 70K แล้วก็ชั้นที่4ครับแบบนี้วนไปเรื่อยๆซึ่ง dungeon นี้สามารถฟาร์มซ้ำได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมก็คือขอแค่เพื่อนๆมีตั๋วเนี่ยเพื่อนๆฟาร์มซ้ำได้แบบ unlimit นั่นเองนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็น phase ที่ผมแอบไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราใช้ตัวของโกเราใช้ตัวพวกนี้ไปฟาร์มตัวของ ไปฟาร์มตัวของธาตุจะดีกว่านะครับผมฟาร์มตัวของธาตุเนี่ยจะค่อนข้างลง detail ได้ดีกว่าแล้วก็เอาไปใช้งานเชิงระยะยาวได้ดีกว่านั่นเองนะครับแต่ตัวของธาตุเองอ่ะก็ฟาร์มได้ตังค์นะแต่ธาตุเนี่ยผมมองว่าเราฟาร์มเฉพาะเท่าที่เราจะปลุก monster ขึ้น6ดาวดีกว่านะครับมันถึงจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับมันไม่เหมาะกับการปั๊มโกสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่หลายคนมองข้ามไปนะครับก็คือในเรื่องของการฟาร์มกิจกรรมเนื้อเรื่องนะฮะอันนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็แอบไม่เชียร์นะครับแต่ว่ามันเป็นสิ้นสุดทางแบบสายพานแล้วครับแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับผมก็คือการฟาร์ม stage นั่นเองครับนี่การฟาร์ม stage นะครับ คือการฟาร์ม stage ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราจะได้ตัวของ Energy มาไอตัวของ Energy นี้นะครับเราก็จะได้เอาตัว Energy เนี้ยมาแลกของครับทุกคนเอามาแลกของมาแลกโกก็ดีนะครับหรือจะเอามาแลกตัวของสิ่งที่มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมเวลาที่เราฟาร์มนะครับเราจะได้มาสมมติ เราฟาร์มตัวของ stage A 6เนี่ยเราได้มา 100G นะครับ100 แบตเตอรี่นะฮะเอา100 แบตเตอรี่เนี่ยมาแลกนะครับมันจะได้แถวๆประมาณ3,000 โกนะครับผมประมาณ 3K โกนะฮะประมาณนั้นซึ่งถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ได้คุ้มแบบ 100% ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าตีอัตราส่วนแล้วครับผมก็คือทั้งตัวของ EXP แล้วก็ตัวของ Energy เอา Energy มาแลกเป็นเงินมันก็ไม่น่าเกลียดถึงขั้นน่าเกลียดเวอร์มากนะครับผมแต่ว่าแนะนำให้ฟาร์มเป็นตัวของ stage A แบบเป็น A6 นะครับถ้าเป็น A5 แอบรู้สึกว่ามันแอบไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น A6 เนี่ยจะค่อนข้างคุ้มเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆแล้วเราสามารถฟาร์มไปได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียนะอันนี้ในข้อดีมันมีข้อเสียอยู่ก็คือมันจะทำให้ตัวละครของเรานะครับหรือ ID ของเราเนี่ยขาดตัวกีกี้ไปหนักมากๆนั่นเองครับปกติผมก็ฟาร์มอันนี้นะเวลาที่ผมแบบตังขาดนะ อันนี้จริงๆก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะพอฟาร์มไปถึงจุดหนึ่งแล้วกีกี้เราจะขาดไปเพื่อนๆพอกีกี้ขาดเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเพชรก็จะขาดพอเพชรขาดเสร็จปั๊บ ID เราก็จะโตช้าครับแต่ว่ามันต้อง balance กันให้พอดีพอดีจริงๆครับถ้าไม่ balance กันให้พอดีเนี่ยผมว่า ID ของเราก็จะโตช้านั่นเองครับประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะครับที่เป็นพื้นฐานในการหาเกาะทองนะคะแล้วก็มันจะมีอีกนะครับผมก็คือร้านค้าครับอันนี้ไม่ได้เป็นสายเติมนะฮะยังไม่ถึงสายเติมนะทุกคนมาร้านค้าครับมาร้านค้าแลกเปลี่ยนครับมันก็จะมีในเรื่องของการค้าที่ใช้เพชรในการซื้ออยู่เหมือนกันแต่อันเนี้ยผมอยากให้เป็นฟางเส้นสุดท้ายจริงๆทุกคน <laughs> ประมาณว่าไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมแบบหมดตัวหมดใจแล้วว่าอยากใช้เงินจริงๆไอ้ตรงเนี้ยเหตุผลที่ผมเชียร์ว่ามันแอบคุ้มนิดๆนะครับผมใน phase ของฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยคือมันได้ตัวของเหรียญอันนี้ครับผมเหรียญโทปาร์คนะครับผมไม่รู้ออกเสียงถูกเสียงผิดยังไงบ้างนะฮะซึ่งไอ้ตัวของเหรียญไอ้ตัวของโทปาร์คเนี้ยนะครับมันสามารถที่จะเอามาซื้อของได้ด้วยคือเราซื้อตัวของ แพ็คนี้มาได้แพ็คนี้ได้โทปาร์คมาเอาโทปาร์คเนี่ยมาสามารถซื้อตัวละครได้นะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นแต่ให้มันเป็น choice ช่องทางสุดท้ายเถอะนะ <laughs> อย่าให้มันเป็นช่องทางแรกเลยนะฮะให้มันเป็นช่องทางสุดท้ายเถอะนะฮะ ประมาณนั้นนะครับอันนี้มันจะเหมาะกับคนที่บริหารเพชรดีจริงๆแล้วก็มีเพชรเหลือใช้จริงๆนะครับประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อไปครับตัวของ arena ครับ arena นะครับหลายคนมองข้ามนะครับแบบว่าตี arena แบบเวลาที่ arena ตีอ่ะรีมาเนี่ยหลายคนมองข้ามจริงๆอ่ะตัวของร้านค้า arena ที่ผมเชียร์จริงๆอ่ะก็คือในเรื่องของกุญแจอันนี้ผมเชียร์มากแล้วก็ถ้าใครที่แบบพี่ผมแบบไม่ไหวนะฮะผมอยากใช้ตังค์มากก็เป็นโกก็ได้ครับไม่น่าเกลียดเลยเพราะ arena มันรีเรื่อยๆมันสามารถใช้เวลาตีได้แบบ limit อะทุกคนรีเรื่อยๆเสกได้เรื่อยๆนะครับผมตีเรื่อยๆได้นะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่นะครับประมาณนั้นนะจ๊ะแล้วก็ตัวของเกียรติยศ เนี่ยก็เหมือนกับเปส่งเหมือนหัวใจให้เพื่อนนะครับนอกจากตัวของกุญแจแล้วยังก็เป็นทองก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ากุญแจจะดูดีกว่านั่นเองนะครับในภาพรวมแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวของกิลใครที่มีกิลก็สามารถที่จะใช้ตัวของเหรียญตรงเนี้ยมาแลกเป็นตัวของกุญแจได้หรือแบบเป็นตัวของ ทองได้เหมือนกันนะครับสงครามกิลก็เช่นเดียวกันนะครับผม สงครามกิลเนี่ยมันจะมีตัวของกุญแจเราแลกได้แล้วก็เอากุญแจเนี่ยไปฟาร์มต่อได้นั่นเองครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดครับที่เพื่อนๆจะสามารถหาตัวของโกได้นะฮะประมาณนั้นแล้วกันเนาะแต่ทีเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสหน่อยก็คืออยากให้ลง detail เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โกก่อนว่าหรือการใช้เงินก่อนว่าเราจะใช้เงินกับอะไรอยากให้เพื่อนๆคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดีว่ามันคุ้มไหมตัวอย่างนะครับอันนี้ผมยก case study แล้วกันเนาะเป็น ID ของผมเอง คือสมมติเพื่อนๆฟาร์มตัวของวัวมานะครับได้อุปกรณ์เป็น6ดาวนะครับผมแล้วอุปกรณ์นั้นอ่ะมันไม่ได้ตรงสายอย่างที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยเพื่อนๆพยายามอย่าไปตีบวก15นะเราอาจจะตีแบบบวก6บวก9เอามาใช้งานก่อนได้แต่บวก12แอบไม่ค่อยเชียร์บวก15เนี่ยไม่เชียร์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็น6ดาว feeling 6ดาวเนี่ยอย่าตีบวก15ถ้ามันไม่ตรงสายจริงๆถ้ามันไม่ตรงสายไม่ตรงไม่สวยจริงๆอย่าตีครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มจริงๆ อันนี้ผมพูดจากใจมันไม่คุ้มมันแพงมาก คือตีของบวก 15 ชิ้นหนึ่งอ่ะของ 6 ดาวอ่ะใช้ต้นทุนในการตีประมาณ 2M บางคนดวงซวยไป 3M ก็มีเหมือนกันนะฮะ คือมันแล้วแต่ดวงจริงนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ ส่วนมากเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใช้ตัวของแบบ5ดาวไปก่อนก็ได้ 5 ดาวบวก 12 มันก็ไม่ได้แย่มาก อย่างตัวของ 5 ดาวบวก 12เนี่ยก็หมดไปประมาณแสน2แสนเงี้ย ดวงซวยเนี่ยก็3แสนเงี้ย ซึ่งมันโอเคมันประหยัดกว่าตัวของบวก 6 พอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยใช้ 5 ดาวบวก 12 ไปแก้ขัดก่อนก็ได้ ยกเว้นแต่เพื่อนๆฟาร์มแล้วมันตรงสวยจริง ๆ มันโอเคจริง ค่อยใช้นะครับผม อันนี้ใน phase ของอุปกรณ์นี่คือเตือนก่อนเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมที่เราจะเริ่มใช้ตัวของโกเยอะๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการอัพ monster หรือการอัพตัวละครของเรานะครับให้มันเป็นดาวต่างๆ สมมติติ๊กต่าง ผมจะเอาตัวเนี้ยขึ้นเป็นแบบสักแถวแถวบวก 5 เราก็ต้องมาดูความสำคัญของมันครับว่าเราจะอัพกี่ดาวนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าผมจะอัพกี่ดาวนู่นนั่นนี่ผมไม่ได้สนใจเลย แต่พอมาถึง ID ของเราเริ่มโตขึ้นมา ถ้าเป็นบวก 5 อยากจะไปเป็นแบบบวก5ดาวบวก 5อย่างเงี้ย ตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นตัวของแบบ3ดาวเนี่ยอาจจะอยู่ 25%ถ้าเป็นตัวของ 4 ดาวอ่ะอาจจะอยู่ที่ 50%แต่ถ้าในกรณีที่ของเพื่อนๆเนี่ย4ดาวมันเริ่มเยอะแล้ว เราอาจจะใช้ 4 ดาวในการอัพก็ได้ เพื่อที่จะเป็นการประหยัดโกไปพอสมควรนะครับผมอ่ะแต่ถ้าในกรณีที่แบบ4ดาวผมไม่ค่อยมีผมมี 3 ดาว เพื่อนๆก็ใช้ 3 ดาวไปก็ได้เหมือนกัน ถึงแม้เปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากนะครับผมแต่ว่ามันก็ช่วยให้เราประหยัดได้เหมือนกันนะฮะอย่าใช้ 1 ดาวหรือ 2 ดาวนะครับมันไม่คุ้มในเชิงระยะยาวในเรื่องของโกนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามีโกเยอะอาจจะใช้ก็เรื่องของเพื่อนนะครับไม่ว่ากัน แต่สำหรับผมผมมองว่า ไม่ควรนะครับ3ดาวเนี่ยโอเคแล้วนะครับเนี่ยเงี้ยติ๊ก3ดาวไป นี่ประมาณนี้ครับ3ดาวครับนี่ฮะเราติ๊กตรงนี้ได้ครับใช้ 3 ดาวเฉพาะนะครับแล้วก็เวลสูงสุดบันทึกแล้วก็กดรีไปแล้วก็ค่อยกดลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งแบบนี้เป็นต้นครับมันก็จะมีแต่ monster 3ดาวมาครับแบบนี้ครับเห็นไหมมันทำให้ตัวของเราเนี่ยมันไม่เปลืองเงินในการอัพทุกคนลองคิดสภาพดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอัพตัวละครทั้งหมด44ตัวเนี่ยเพื่อนๆใช้โกไปทั้งหมด 193,600 โกเลยครับซึ่งเยอะมากนะอ่ะทีนี้สมมติเราอัพไปข้าม เราใช้โกนะครับผมไปทั้งสิ้นครับผม93โกครับแล้วก็ได้ตัวละครคืนมา27ตัวเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สูบโกไปพอสมควรโกหายากมากนะดังนั้นในการที่จะแบบอัพตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยเราต้องจำกัดดาวก่อนว่าเราอยากได้ดาวประมาณไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของวิวัฒนาการนะครับสมมติว่าเพื่อนๆจะวิวัฒนาการเนี่ยอยากไปวิวัฒนาการเล่นนะครับผม <laughs> เพราะว่าอะไรการวิวัฒนาการตัวละครตัวหนึ่งอ่ะเล่นนะครับมันทำให้ตัวของเพื่อนๆอ่ะเสียโกไปเยอะมากๆนะครับผมแน่นอนตัวของการวิวัฒนาการในแต่ละดาวมันไม่เท่ากันครับถูกต้องแต่ถ้าเพื่อนๆทำได้หลายตัวซ้ำๆเนี่ยมันหายไปเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นการวิวัฒนาการของเพื่อนๆเนี่ยเอาเท่าที่จำเป็นนะครับผม <laughs> พยายามแบบสมมติบางตัวเนี่ยเอา5ดาวผ่านได้แล้วก็เอา5ดาวไว้ตรงนั้นไม่ต้องถึงขั้น6ดาวแต่ว่าถ้าบางตัวต้องการ6ดาวอันนั้นจำเป็นคือต้องใช้นะครับต่อไปครับในเฟสของการผสมครับ ในการผสมนะครับผมอันนี้มันอาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะครับแต่ถ้าเพื่อนๆผสมเล่นแบบประมาณว่าอาจจะเอา2ดาว3ดาวผสมกันมั่วซั่วตัวเหลงครับถ้าเพื่อนๆทำบ่อยๆเนี่ยมันจะใช้เงินเยอะมากๆลองคำนวณดูดีๆนะถ้าเพื่อนๆแบบ2ดาว3ดาวผสมเล่นเรื่อยๆเนี่ยมันเสียหายไปเยอะจริงๆดังนั้นผมแนะนำก็คืออย่างแย่ๆก็4ดาวขึ้นไปนะครับผมพยายามทำ4ดาวขึ้นไป4ดาว5ดาวแล้ว5ดาวไป6ดาวจะดีกว่านะครับประมาณนี้เห็นไหมผมก็ทำไปแบบนี้ นี่มันก็จะได้5ดาวมาครับผมซึ่งได้5ดาวมาแล้วเราก็ทำวนๆไปในการตีแบบเนี่ย5ดาวนะครับแล้วก็กดผสมอย่างนี้ครับแต่ว่าผมแนะนำให้ดูในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับว่าพยายามเอาเป็นตัวของ3ดาวอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ผมจะพยายามดูเปอร์เซ็นต์ว่าอย่างน้อยมัน 25% นะเพราะว่าตัวละครอย่าง4ดาวเราค่อนข้างจำกัดเราใช้3ดาวได้เพราะว่าตัวละครเราค่อนข้างน้อยนะครับเรานี้เราเข้าใจได้นะครับกดไปนี่เป็นต้นนะครับเนี่ยทุกคนลองคิดสภาพดูเนี่ยเสียไป160,000อ่ะและยังไม่ได้บวก4อ่ะโคตรหนักเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตัวกีกี้มันสำคัญตรงนี้แหละครับเพื่อนๆนะแล้วก็ไอ้เรื่องข้ามขีดจำกัดอะไรพวกนี้นะครับผมพยายามดูดีๆนะฮะถ้าแบบมันไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปอัพมั่วซั่วโต้เหลงครับเพราะมันใช้โกเยอะนะครับผมมันใช้โกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนตัวของการอัพ skill อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ฟรีสไตล์ไปได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ <laughs> ไม่กี่ตัวทุกคนอะสมมติผมตีต่างแล้วกันผมอยากจะอัพลูกพี่ตัวของอีวานผมนะครับแล้วก็ตีอัพไปอย่างเงี้ยคือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้สูบเงินเยอะมากครับเพราะว่าไอ้หินเนี้ยถ้าไม่ได้เป็นสายเติมจริงๆอ่ะเอาจริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้พูดตรงๆคือมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับถ้าเป็นสายฟรีอ่ะมันแค่มีแค่ไม่กี่ตัวครับที่จะได้ใช้อย่างเงี้ยมันมีแค่ไม่กี่ตัวครับที่จะได้ใช้อย่างเงี้ยเห็นไหม แค่นั้นเลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็อัปเดตขั้นสูงสุดไอ้พวกนี้นะครับการเจาะรูที่เราเรียกกันนะครับเนี่ยการเจาะรูต่างๆที่เพื่อนๆเรียกกันตรงนี้ครับเจาะเฉพาะเท่าที่จำเป็น <laughs> อย่าไปเจาะแบบมั่วซั่วโต้เหลงครับผมอย่ารีบครับผมถ้ารีบมากไอดีมันพังเร็วครับเงินมันจะไม่พอนะฮะประมาณนั้นแล้วกันเนาะก็ถือว่ามาเตือนมาแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะแชร์ได้แล้วนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าวันเป็นสายฟรีก็จริงทุกคนแต่ว่าแบบเราก็มีเงินสโคบไว้เก็บไว้พอประมาณนั่นเองครับเวลาที่ทำอะไรต่างๆเนี่ยมันทำง่ายมันประหยัดนั่นเองครับมันได้ทันท่วงทีอุปกรณ์ต่างๆถ้าเราได้มาเราอยากจะพัฒนาไอดีตัวเองเนี่ยมันสามารถทำได้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือวิธีหาเงินแล้วก็วิธีการประหยัดเงินไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบพี่ผมไม่สนใจอ่ะผมเป็นเสี่ยสุลต่านครับก็นี่เลยฮะ OverTopup ฮะใครที่สนใจเติมเกมเติมร้านเติมแพ็คไหนนี่เลยครับ OverTopup จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับไม่สิทธิ์ไม่ฟรีนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย